เอาที่นี่ไปเจอ เจอเจอมัน ไปเจอ
นี่งามเลยนะเฮ้ยน้อยเอาตังค์ตีนี่ โอ้ย
เศร้าหน้าเศร้าหลังแน่นอนนะ
บริษัทแล้วมือพดอันนี้ซุ่มนะ
เศร้า
โอ้ย
มายืนที่มา
นี่หลายน้อยหลายใหญ่ไม่เป็นสาย
หาเลย เอามันเก่งคือกันนะคือมาหลายกันนะ
ชายสามยายสี่ยายนั่งเยี่ยงกันโอเคนะ ฮะ สาวสมหน่อย ไหนไหนได้
นี่บ่เอายกเอายกบ่ซันนี่
มันแหวงมันแหวงมันแหวง
อันอันนั้นเก่งสูงนั่นมัน
เก่งเออเก่งตั้ม
ตั้ม
สูงแล้วอ่อนหน้าแล้วเขาสิตกโหไอ้พ่อเนี่ยว่าผู้ตำจะได้จื้อกระเดวบ่ได้หรอนะแม่ก็พวกนี้ คนโซยที่บอกมันโซยเด้อจะบ่โซยนะ
ทำบุญแม่ปักแม่จะดอกเนาะ
โอ้ดีมีแห้งเด้อ ดีมีแห้งเด้อ เดือนสามออกไปสามคำเด้อ ดีมีแห้ง
หอมยัง อันนี้แล้วแต่บ่อยากไกล
พอผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ บ้า พี่พี่เขามารับไปเลยเนี่ย
เห็นลูกขลาด เห็นลูกขลาด
สองคน
ติดสุดเปิดกันเด้อเกิดการมากันมาพอเป็นเพื่อนเป็นพวกกันอีก
อันนี้เฮาหวังดีอันนี้เฮา
ว่าท่านจะอยู่ สวรรค์ชั้นไหนกันครับ เอาเอาพอดีพองาม เอาพอดี เอาพอดีเอาพอดีเข้าให้เขาจบเลย
ผมมาเลี้ยง เจ้าได้ผมสนับสนุนนะ
แต่ว่ากระเป๋าใหญ่ขนาด
เราเองมาได้ที่ไหนนะคุณ ออกข่าว ข้าวข้าวกายถือกายไป
แล้วก็ แขกก็ลุงอีกขนาด
โอ้ยใช่ทางหลังไอ้น้องเอ้ย
ฮะ ไปใช่กูชุบยาได้
เอาลูกแก้วนะ
ฉันไม่ใช่กินมาชุบยากินเหล้าไรห้า เอาแล้ว
ฮะ
เอาแล้ว
เสือเสืออ้อนะแค่มือนี่เด้ ให้มือนี่เด้ให้เด้ ให้เด้ ดีกว่าป่ะ ปลาคอใหญ่เนาะเลาะซ่อน เอาไปประกอบเพลงปลาคอใหญ่ป่ะ ฮะ
จุ่มนี้จะมาแล้วมาตอนค่อยมาฉันบอกมันเนี่ยยังมาเนี่ยเขาบอกได้หายาวก็อยู่เพื่อกระบะเนี่ยก็แต่ไม่ไปก็ดอก
จุ่มแหงนะ
ยัง
เบิ่ง
ไม่รอดได้
อ๋ออะไรนะมันใช่
เออ
เอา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 ลงชื่อลงเชียงไว้ ลงชื่อไว้ผู้มาบริจาคเนาะ สิบบาทเก้าบาทกับว่ากัน ผมมีปัญหาดอก ตัวนี้การทำบุญนี่มันมีการบังคับด้วยครับเด้อ ใจใช้ชะตา ใจใช้ชะตา ได้บุญมันทุกคนนั่นแหละ
ช่วงนี้มีคณะกรรมการเน่า รอรับพี่น้องบริการในพี่น้องเรียบร้อยนะครับพี่น้อง บ่ให้
ครับ เรียนแรก ครับ ถือว่า เป็นประเพณีของชาวนาเข้า คนนาก็มีต่างๆเราเป็นหลอกเด้อของทานแปลว่า บูชาแก่คนบูชาเป็นมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่งครับวันนี้ผู้ผ่านก็ได้ไปไหว้พระแก้วคนได้หมดไปไหว้พระอยู่หอแก้วได้หมด
แต่น้ำใจเพิ่นบริจาคแพงแต่จะเป็นคุณเข่าเพิ่นจะมาเป็นน้ำมูสะกอน อ่าอาจารย์หน่อยนะ
ไปบอกนะเด้อเพิ่นว่า ตั้งแบบใด จุดใดเพิ่นว่าทางดีจีเพิ่น สำหรับพี่น้องบ้านนายาง พี่น้องในใจ
อ่าผู้ใดยังบ่ทันได้บริจาคเด้อพี่น้องเด้อ ต้นสักอนิจจา ของยาทานศรีจันทร์ อ่านี่แล้ว บัดนี้ให้โชคให้ให้โชคดีโลดบัดนี้การทำบุญ ปีกายนี่ เออ เป็นวันที่สิบสาม เอออื่นก็สิบสี่สิบห้าสิบหกนะครับ เออเขาไปเบิ่งวันที่ ไปเขาบริจาค
เออไปไหว้พระมันนี่ถ้าจะไปไหว้เอามงคลเพิ่นว่าครับการทำบุญมีหลายแบบพี่น้องสามไปสามคำนี่เป็นหยังคือดีเพิ่นว่าตอนเช้าเวลาหนึ่งมันกบบ่มีปากหน้าบ่มีก้น ต้นไม้ หลอนบ้องเป็นใบโอ้ยเป็นไข่ฟองเป็นดอกผูกให้ดีมันแลนหนีเด้ <laughs> ครับมันย่านย่านบางผูกหมานี่ครับอันนี้ก็เฒ่าแก่เตี้ย
สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติย
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาเอตสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลส
ตา ธัมมาอวิตกาวิตาราธัมมาปิติสหคตาธัม
ว่าจังได
อาธิปติโนธัมมาอุปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโน คตาธัมมาปัจจุปนาธัมมา
ตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโตวันดานาราปิจาพมมาลาจาอินทาจาลุกปาลาจาเทวตา วโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปะเจกะพุทโธจาสังโฆ
โอ้ยหมอลำกูสิม่วนอยู่ดอกมาแรกนี่ เอาแล้วเออตั้งที่ตั้งจากไปแล้วกัน เออ
ปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐาสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติ
สารวัตรหมอ เอาต้นกับผมนะสารวัตรหมอเอา สารวัตร